สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมทรงหัสดินนะคะ ปีนี้เข้าพรรษาปีนี้ก็จะมาพูดคำหวานๆนะคะ ด้วยการใช้สื่อรักให้พวกเราพักเหล้าค่ะ จะมาเชิญชวนให้คนในตำบลบางเตยของเรางดเหล้าเข้าพรรษากันนะคะ งดเหล้าเข้าพรรษา เพื่อสุขภาพของตัวเราเอง แล้วก็ยังได้ประหยัดเงินใส่ออมสินเก็บไว้ส่งลูกหลานเรียนนะคะ คือตอนนี้ทางบ้านของเรากำลังวิกฤตเรื่องโควิด สิบเก้า ก็เลยยิ่งอยากจะมาชักชวนให้ทุกคนงดเหล้าเข้าพรรษา ก็เลยใช้สื่อรักให้พวกเราพักเหล้าเข้าพรรษาปีนี้ ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ ดิฉันปากงามๆละค่ะ ขอให้ฟังดิฉันพูด เชิญชวนให้ฟังดิฉันให้เข้าพรรษางดเหล้าให้ครบพรรษานะคะ พวกที่ครบพรรษาแล้ว ถ้าใครใจอ่อนจะตามฉันงดตลอดพรรษาก็เชิญชวนนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุทินเกตนครจ้า จะมาของดเหล้าเข้าพรรษาปีนี้เชิญชวน ทุกคนให้งดเหล้าเข้าพรรษากันนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิภาพรโพทอง จะมาชักชวนให้งดเหล้าเข้าพรรษาและได้พักตับด้วยค่ะเพื่อสุขภาพค่ะ
ดีค่ะ ดิฉันนางสจีสุราลัย จะมาชวนให้งดเหล้าเข้าพรรษานี้ ยิ่งโควิด สิบเก้า ยังมีวิกฤตอยู่ค่ะ งดเหล้าเข้าพรรษา ลดเสี่ยงเลี่ยงโควิด ภาคีเครือข่ายเข้มแข็งค่ะ